โอเคสบายดิเพื่อนทุกคนที่มาเข้ามาชมคลิปนี้เนาะ,อะใอคลิปนี้ไปอยู่กับเว็บผู้เงาเนาะทุกนเนาะซึ่งในคลิปนี้เพื่อนก็จะมาแนะนําส่วนของการประกอบข้อมูลก่อนที่ว่าเขาจะถอนเงินเนาะซึ่งหลายคนก็ได้ถามเพื่อนเข้ามาเนาะการประกอบข้อมูลก่อนที่จะถอนเงินเป็นเงินกีบนี่ะต้องประกอบอย่างแน่เนาะ,อะโอเคเราจะไปเริ่มเลย ซึ่งหลักๆก็คือหนึ่งเนาะข้อมูลธนาคารเนี่ยต้องประกอบแล้วว่าเขาจะถอนเข่าธนาคารเนาะแล้วก็อ่ลาลัดพานกองทุนคือลาดผ่านถอนเงินต่าันแล้วการตร,รวจสอบเคบีซีหนึ่งเริ่มเนียค่อยจะประกอบอะเคบีซีก่อนเนะีะคือการใช้บัตรประจำตัวของเขาเนาะนะครับอ่าไปเช็คพี่เหรือพาสปอร์ตก็ได้เนาะอ่ากดอื่นเขาจะประกอบวันนี้เลยในการประกอบวันนี้ก็ให้ทุกคนเปลี่ยนเนะาะบรตรบิลให้ทุกคนเปลี่ยนเป็นลาวเนาะ อ่หลังจากเปลี่ยนประเทศลาวให้ทุกคนใส่ชื่อเทแล้วก็จะประกอบกัแล้วก็จะมาต่อให้หลังจากเที่ยวกับกรอบแล้วนะเพื่อกมันยาวเกินไปเนาะโอเคหลังจากที่ว่าเโากดเข้ามาก็คือห้องนักบินโคตรใจเป็นประเทศลาวเนาะแล้วก็ทุกคนรใจอ่าซื่อแทนะคูนตา,ามตเอกสารเนาะล้วก็เลขบัตรประจำตัวเนาะเลขบัตรพาสปอร์ตเนาะล้วก็บนที่อยู่ให้ทุกคนใส่ใส่แขวงแล้วก็แล้วเนาะสำหรับแข,ข่งใส่แขวงแล้วก็อัพโหลดทุกด้านหน้าแล้วก็อัพโหลดทุกด้านหลังเนาะสำหรับการ เอว่าเช่นแล้วเนี่ยกดลงเลยมันจะขึ้นสถานาะขอสอบแบบที่ก็คือให้ทุกคนรอถ่าประมาณสามสิบนาทีแล้วเรื่องสมมุติหลังจากนั้นเรากดยอดกลับไปแล้วเข,เขาไปตั้งรหล่าภารกองทุนของเขาบนนี้เนาะอ่าสำหรับการตัง้งภาพภารกองทุนเนาะหรือว่ารหัสถอนเงินของ,ของเขาเนาะหนึ่งก็คือใส่รหล่าภารกองทุนของเขาเนาะเดี๋ยวควรจะใส่เลยเพื่อวานันแล้วเพิ่นไปเนาะ ซึ่งข้อจะอธิบายก็คือห้องหลังนี้ทุกคนใช้รหัสถอนเงินเนาะแล้วก็ห้องที่สองนะให้ที่จะัาผ่านถอนกันแหละให้ตั้งแล้วก็จดไว้เนาะห้องสุดท้ายมันใช้รัาผ่านเขาสุรบบของเขาเนาะเพื่อว่ายืนยันว่าเป็นอ่าเาตั้งแท้เนาะหรือว่าทุกคนจะใช้คือกันเลยก็ได้เนาะเพื่อความจานะีะจะด๊ดจ๊ำไงนะหลังจากนั้นก็ผูกมัดลากพานกองถิ่นเนาะอ่ะ็รือว่าอ่สำเร็จเนาะสจะลากพานของถิ่นแล้ววันนี้สุดท้ายเนาะการประกอบข้อมูลก่อนที่เขาจะถอนกันก็คือ ข้อมูลธนาคารนี้เนาะเราต้องผูกไว้ก่อนเนาะคือเรามีสามบลผูกนะทุกคนเนาะสำหรับธนาคารนี้ถ้าใครจะถอนเป็นเงินทิจก็ให้ทุกคนใส่เป็นธนาคารเนี่ยใครจะถอนเป็นยูทีทีก็ใส่เป็นยูทีทีเนาะสำหรับการผูกธนาคารเนี่ยูทีทีเนาเพราะว่าคอยถอนค่อยจะเชิบเงียกอีกชิบหนึ่งโอเคเนาะสำหรับการประกอบข้อมูลสำหรับการผูกบัญชีก็ประมาณนี้เนาะถ้าว่าใครจะถอนเป็นเงินทิจเนาะก็ให้ทุกใส่ธนาคารเนาะ แล้วก็ทรที่ีก็เปลี่ยนเป็นแบงก์ออฟลาวนี่เนาะแล้วก็ซื้อธนาคารไครคนเขาหยุบจางเป็นธนาคารการค้าแล้วก็เปิดอ่าบุเ้เรียเป็นที่ิชื่อวนานะแล้วก็เลขกดซีธนาคารแล้วก็ซื้อแท่หนา้า่าเลขบัญชีของเขาเนาะแล้วสุดท้ายใครคนใไซอ่าเป็นรฐัฐบาลของถืงรนรัฐบาลที่ว่าเขาตั้งเมื่อกีนอ้นะเป็นรัฐถอนเงินตัวเดียวกันเลยแล้วก็ต้องกดส่งสำหรับการประกอบข้อมูลเนาะสอบ สารการประกอบข้อมูลสามบอลก็คือธนาคารกับธนาานนันคงพื้นการตรวจสอบเคเบิลชี่เนาะแต่ถือว่าสำเร็จเนาะอันน,อน,นี้นแออม่นสามสามพ่องหรือว่าสามบอลที่เราต้องเตรียมไว้เนาะก่อนจะถอนเงินนะครัวจะถอนเป็นที่ทหรือว่าถอนเป็นกี่ประต่าแล้วอ่าสัมพันธ์แม่เราต้องท่าบอลน,นั้นการเคเบิลชี่เนี่ยมันผ่านก่อนเนาะอ่าคือมันสจหรับผ่านแล้วเนาะกับทัชม,มิเนาะสารการตรวจสอบอ่า ข้อมูลเนาะสำหรับ3บทตอนที่เราจะเกี่ยมในการถอนโอเคเนาะสำหรับการประกอบข้อมูลกับวิวานี่เนาะเดี๋ยวคลิปหน่อเดี๋ยวเขาจะเห้ตา่างอีกคลิปหนึ่งเนาะโอเคเนาะพอบใจ